ขั้นตอนต่อไปทำยังไงครับ นั่นก็คือใช้พลังวิเศษของนายในการเขย่า ไม่ว่านายจะเขย่าอะไร ทุกอย่างก็จะเป็นของไปหมดลองเขย่าดู นี่แน่นี่แน่เฮ้ย มันหายไปไหนอะเฮ้ย เค้กของเราต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งอ้าว โอ้ ฉันอยู่นี่ไงแกนี่ มันติงตองชัดๆเลย เมื่อเราได้แป้งเค้กมานะคะ เราก็เอาใส่ลงไปในไมโครเวฟค่ะ เราก็ทำการอบทั้งหมด 30 วิ นี่แน่ เปิดไฟแดงแล้วครับ รอดูซิว่าเค้กของเราจะหน้าตาเป็นยังไง ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น แหมไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมากหรอกครับ เค้กมันก็คงไม่ได้อร่อยอะไรมากหรอก นี่แน่พูดจาไม่ดี เดี๋ยวโดนหรอก โอ้ยนี่มัน30 วิหรือ 30 ปีกันแน่เนี่ย เฮ้ย เรียบร้อย ไหนเราดูสิ กลิ่นนี่หอมหวนเหลือเกิน เปิดออกมาอ้าว นี่เขาจะไม่ให้เราดูเค้กหน่อยเหรอ เฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย ไม่เป็นไร เรายังมีคุกกี้เสียงทายอยู่ ไปดูคุกกี้เสียงทายกันเลย หลังจากที่นายได้ทำเค้กที่แสนวิเศษมาแล้ว อันดับต่อไปฉันจะสอนนายทำคุกกี้ BNK 48 นะจ๊ะ ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็จะมี ถ้วย โอ้ เป็นถ้วยไหกระมังหม้ออีกเช่นเคย เราต้องเอาน้ำนะคะไปใส่ปึ๊บ รู้สึกว่าการทำคุกกี้เนี่ยจะใช้ผลไม้น้อยกว่านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรากินแต่แป้งๆไง ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ จากนั้นก็เอาแอปเปิลใส่ไว้นี่ อันที่สองนี่น้ำก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มค่ะ เอามือลงไปกวนเหมือนเดิม มือนี่ยังไม่ได้ล้างเลยเกาตูดด้วยก็แกะก็แกะก็แกะ กวนลงไป ปั๊บโหอันนี้ดูมีช็อกโกแลตชิพด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เทมันออกมาปุ๊บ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  เทออกมาได้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ใส่เข้ามาค่ะปึ๊บปึ๊บจึ๊บโอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาเจ้านี่เนี่ยไปใส่ในไมโครเวฟ อีจุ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 ปิด ป้ามแล้วก็กดปึ้ง แค่นี้ก็รอเวลาให้คุกกี้ของเราสุก ไหนดูสิโห สีสันสวยงาม เมื่อนายเรียนรู้การทำคุกกี้แล้วก็เค้กวันเกิดแล้ว อันดับต่อไป ฉันก็อยากจะให้นายเปิดเบเกอรี่ในคุกนี้ซะเลย โอ้โห มันจะดีล่ะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาซื้อของกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ของที่ต้องซื้อเนี่ยก็มีชามค่ะ1ใบปั๊บ แล้วก็มีไมโครเวฟอีก1อัน ชึบโอ้โหทั้งหมด 30 บาท ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังมีน้ำผลไม้อยู่ น้ำผลไม้มีน่าจะทำเงินให้เราได้เยอะนะคะไหนลองดูสิปึ๊บ โอ้โห ได้มาเพิ่มอีก18 บาท ไปซื้อวัตถุดิบเพิ่มอีกหน่อย ไปที่อุปกรณ์ แล้วก็นี่ซื้อขวดมาเพิ่ม1อันแอปเปิลเพิ่มอีก4อันไปเลย นี่สุดยอดไหมล่ะ เอาล่ะกดซื้อกันเลยค่ะ ของมาส่งแล้วครับ โอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ย ดูถ้าขวดฉันแตกแล้วทำยังไง นี่ฉันเป็นลูกค้า VIP นะ เอาของทุกอย่างใส่ลงไปค่ะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมาจับเราได้ แล้วก็วางไมโครเวฟไว้ข้างบนตรงนี้ ป๊าบสวยงาม สีเข้ากับธีมห้องมากๆ จากนั้นนะคะเราต้องซ่อนในนี้ด้วย เดี๋ยวผู้คุมรู้ว่าเราแอบเอากระมังเข้ามาในห้องขัง <laughs> แล้วไมโครเวฟนี่ตั้งตระหง่านมาก เอาล่ะพร้อมแล้วค่ะ ไปทำเค้กกันเลยฟึบเฮ้ยเขากำลังจะทำเค้กแล้วพวกเรา จริงเหรอ นี่ฉันเตรียมฟันผุรอแล้วนะเนี่ยทำไมนายไปแปรงฟันเราเฮ้อ เอาล่ะฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย เสียงใครกลเนี่ยกลแบบนี้ขากเสลดเถอะพี่ ดูเหมือนว่าผู้คุมยังไม่มานะ เอาละขั้นตอนการทำเค้กเอากระมังออกมาก่อนฮึบรู้สึกว่าแอปเปิลของเราเยอะมากค่ะ ใส่ของลงไปปึ๊บ ทำอะไรก่อนดี เอาเป็นเฮ้ยเสียงใครเคาะอะเน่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 นายได้ยินเสียงฉันเคาะหรือเปล่าได้ยินได้ยินฉันต้องการคุกกี้นะขอคุกกี้หน่อยโอเคโอเคงั้นทำคุกกี้ก่อนค่ะคุกกี้น่าจะขายได้ราคาดีปึ๊บกวนกวนเลยปุ๊บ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 โอเคจากนั้น ปะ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  โอ้โห นี่เราทำแบบมีสุขอนามัยมากๆนะคะเพราะว่าเรา ใช้พื้นนะคะเป็นจานนี่ใส่ปุ๊บจุ๊บ จุ๊บเฮ้ยเฮ้ยนั่นผู้คุมมาแล้วผู้คุมมาแล้วพวกเรา ตายแล้วตายแล้วตายแล้วปั๊บปิด โอเค เอาล่ะรอไม่กี่วิค่ะต้องคอยสอดส่องด้วยเฮ้ยฉันได้กลิ่นอะไรหอมๆเนี่ยฮะ หอมมากหอมสุดๆเลยอย่าบอกนะว่ามีใครแอบทำคุกกี้นะฮะโอ้ไม่มีครับผู้คุมไม่มีเลยห้องนี้ไม่มีอะไรเลยแอบบังไว้บังไว้ ก็แล้วไปอย่าให้ฉันรู้นะว่าใครซื้อไมโครเวฟมาในนี้โอ้ยใครจะบ้าซื้อไมโครเวฟมาในนี้เล่า เอาล่ะรออีกแค่อึดใจเดียวค่ะเฮ้ยรู้สึกผู้คุมจะเดินผ่านไปละ กลิ่นชักจะได้แล้วล่ะลองเปิดดูว้าวนี่มันสวรรค์ชัดๆ เอาละเก็บไว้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 สุดยอด เก็บไว้เก็บไว้ โอ้ผู้คุมให้คนนึงแล้วเราพอที่จะทำของได้อยู่ เอาละจังหวะนี้ระหว่างที่ผู้คุมกำลังมาไปทำอะไรเนี่ยฉันเห็นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วปิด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 โอ้โห โอ้โหมันงอกออกมามันงอกออกมาเฮ้ย ใครแอบปิดบังอะไรผู้คุมเดี๋ยวปัดเหนียวเลยไม่มีนี่มีอะไรที่ไหนนี่มันก็แค่ตู้เฉยๆโอเคเอาล่ะจังหวะนี้ใส่แอปเปิลลงไปทั้งหมด4ลูกค่ะเฮ้ย4ลูก4ลูก จากนั้นกวนเลย กวน กวนก่อนโอ เคได้เค้กมาแล้วเคาะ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 ออกมาอย่าลืมใส่กะละมังลงไปด้วยนะคะตอนนี้เราต้องทำเวลาหน่อยเพราะว่าของทุกอย่างถ้าเราสูญเสียไปเนี่ยมันมูลค่ามากมายมหาศาลมากเฮ้ยปิดปิดเฮ้ยไม่ปิด ทำไงดีมันไม่ปิดอ่ะ ทำอะไรทำอะไรฮะแอบปิดอะไรอยู่เปล่าไม่มีอะไรปิดบังเลยทั้งนั้น โอ้ดูดิ มันงอกเงยออกมาเฮ้ย ก่อนที่จะเช้าเราเหลือคุกกี้อีกอย่างหนึ่งนะคะมาเร็ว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 ไหนดูซิผู้คุมมายังไม่มาโอเคเรียบร้อยเราต้องใช้แอปเปิล2อันค่ะจัดการใส่แอปเปิลลงไปอีกอันนึงอยู่ข้างในนี่อันนี้แอปเปิลนี่เราสั่งปลูกอย่างดีเลยนะครับอยู่ข้างหลังคุกเลยเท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 โอเคหลังจากนั้นนะคะเราเปิดขึ้นมาว้าวเค้กของเราเสร็จแล้วเฮ้ย ใครทำเค้กอะไรแถวนี้ไม่มีใครทำเค้กอะไรทั้งนั้น เร็ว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 ใส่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 ลงไปให้ครบใส่ลงไปให้ครบชึบชึบจากนั้นปิดเลยปิดแล้วก็เวฟโอเค อีกประมาณสัก5 วินะคะก็น่าจะเสร็จแล้ว ฉันรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอะไรไม่ไหม้นะฮะเกิดอะไรขึ้นใครทำไฟไหม้หรือเปล่าเฮ้ยกลิ่นไม่ไหม้นี่ไงละอุมากๆเลย พวกแกรู้หรือเปล่าว่าการทำคุกกี้ในคุกมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายถ้าฉันจับได้แล้วก็ฉันจะเฆี่ยนพวกแกโอ้โหกินคุกกี้ในคุกมันยังผิดกฎหมายอีกแล้วนะเนี่ยแล้วเรากินอะไรได้เนี่ยพวกแกกินได้แค่ข้าวคลุกกะปิเท่านั้นใช่วันนี้ฉันยังไม่โกนหนวดเลย อย่ามองนะป่ะฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนายนะระหว่างที่ผู้คุมไปแล้วนะคะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคหลังจากนี้เราก็รอตื่นเช้าค่ะ เราส่งของไปให้เบอร์นาร์ดดีกว่าจึ๊บเฮ้เบอร์นาร์ดนายเอาไปเลยโอเค หลังจากที่เราส่งของให้กับเบอร์นาร์ดนะคะเขาได้ให้ของขวัญมาหาเราด้วยไหนดูซิให้อะไรมาบ้างฮึบ ติ้งนอง เจ้าได้รับหีบสมบัติ1อัน แล้วอันนี้ล่ะ ปึ๊บโอ้ล็อกเกอร์อันใหม่ค่ะและอันสุดท้ายชึบ ว้าวแอปเปิลที่มากกว่าเดิมนี่เบอร์นาร์ดส่งแอปเปิลมาให้ น่ากินสุดๆเลย เอาละพอแล้วละกันสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งห้องก่อนที่จะจากกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ไปที่เฟอร์นิเจอร์ตรงนี้เลย พี่แป้งน่าจะซื้อของได้เยอะพอสมควรเลยนะเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะมีตู้เซฟด้วยนะคะ อยู่ที่ไหนอะไหนไหนไหนนี่ไง หีบสมบัติขนาดใหญ่ เอาละเราจะเอาเค้กที่เราทำมาค่ะ ดูสิว่าจะขายได้เท่าไหร่อุ้ยรูปร่างน่ากินเหลือเกิน ยังไม่มีใครสั่งงั้นฉันขายก่อนเลยแล้วกันนะปั๊บได้ทั้งหมด 72 บาทวู้ฮู้ อยากได้ของนี้มานานแล้ว เอาเซฟหนึ่งอัน และจากนั้นเราเอาตู้ล็อกเกอร์อีกดีไหมนะ ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนแบบใหม่ค่ะ เอาเป็นตู้ติดกำแพงปั๊บหนึ่งอัน จากนั้นนะคะเราจะเอาโคมไฟด้วย ชึบ เท่านี้นะคะก็สามารถตกแต่งห้องของเราได้แล้ว เฮ้ย เกือบลืมไป เราต้องใส่โปสเตอร์ด้วย เอาโปสเตอร์อีกหนึ่งอัน ซื้อเลยเน่เน่เน่โอ้โห ของมาส่งเยอะมาก เราต้องรีบจัดห้องก่อนที่ผู้คุมจะมา อันดับแรกก็ติดโปสเตอร์ก่อน หวังว่าจะไม่ใช่โปสเตอร์อันเดิมนะ ตึ๊บ อ้าว ได้โปสเตอร์อันเดิม โอ้น่าเกลียดมาก และอีกอันนึงนะคะนั่นก็คือโคมไฟตั้งโต๊ะ แต่เรายังไม่มีโต๊ะไง เราก็เลยตั้งไว้บนไมโครเวฟก่อนละกัน ปั๊บ <laughs> จมเข้าไปในกำแพงด้วย อันดับต่อไปนะคะหุย นี่มันคือตู้จริงๆเหรอเนี่ย แถมยังสามารถติดกำแพงได้ด้วยถ้างั้นเราติดไว้ฝั่งนี้เลยละกัน สวยงามมาก ปั๊บ ว้าว ดูดิ เหมือนแบบลอยๆได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ของได้เยอะด้วย โอ้ผู้คุมน่าจะหาของของเราไม่เจอ แอบซ่อนของได้ใหญ่พอสมควร และอันสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็คือกล่องสมบัติ วางไว้กลางห้องเลยละกัน เดี๋ยวเอาเงินออกมาก่อน เดี๋ยวมันทับ เงินยิ่งมีค่าอยู่ด้วยปึ๊บ วาง ปั้ม โอ้โห ลองเลื่อนเกะออกมาดูฟืบอุ้ยรูใหญ่เบ้อเร่อเทอสามารถเข้าไปนอนได้ด้วยไหนลองนั่งสินั่งได้หรือเปล่า นี่มันสบายตูดดีจริงๆเลย สุดยอดแป้งอยากลองดูนะคะว่า ถ้าเราซื้อโปสเตอร์อีก2อันเนี่ย เราจะได้แบบอันเดิมหรือเปล่า3 บาทอะ1 2ซื้อ นั่นโปสเตอร์มาส่งแล้ว ติดโปสเตอร์เต็มห้องเลย อันนี้ติดเอียงๆหน่อย ฟาร์มโอ้โห นี่มันหนังเรื่องนักโทษวัยใสหัวใจแหกคุกนี่นาแถมนางเอกจะเป็นผู้คุมตัวอ้วนนี่อีกด้วยและอันสุดท้ายนะคะ ติดไว้บนนี้เลยแล้วกัน ปั๊บอ้าวอันนี้ กับอันนี้ และอันที่แล้ว ก็คืออันเดียวกันปะโถ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด